โชเฟอร์คนใหม่นะ
จะทำอะไร
เปลี่ยนโชเฟอร์คนใหม่นะเสือพาไป
ถ่ายทำไมเดี๋ยวแม่เห็น
ไปส่งเด็กนักเรียนนะคะ
เอาก็ต้องการให้แม่เห็นไงมันน่ะ
เมื่อวานไปกับป้า
แล้วเดี๋ยวแม่รู้ว่าหนูตัดหน้าม้าไง
อ่าไม่เห็นเป็นไรเลย
ตัดอีกแล้ว
จะได้ดูเรียบร้อยจะไม่บังหน้าไม่ทิ่มหน้าไง
อ้าวหมิวตัดทรงผมใหม่
ตัดด้านหน้ามันยาวเกิน
อ๋อ
ตัดทรงผมจินตลา
อาจจะยังนะ
เอาก็ตัดหน้ามาไง
นะเริ่ม เริ่มโตเป็นสาวเลยด้วยนะคะ เอ้าโชเฟอร์
ได้เวลาเดินทาง
ผลไม้
ข่าวดี
มี
ตามเลย
ข่าวดีบ่
เย็นนี้มีรำ
ยาชีมีข่าวดีบ่นี่
เย็นนี้มีรำใช่ไหม
อะไรนี่ เอออืม
มีข่าวดีบ่ย่า
ป้าไทยบ้าน
โอ
ลำกั้บป้าไทยบ้าน
โอ
จ้าเราไปซื้อให้เพื่อน
้ โอ้จ้ะ
อ๋อ
อ้าวทางเงินทางทอง
จะไปด้วยบ่นี่
โอ
หนูไป้ด้วยทางเงินทาง
โอ้
ย
ทองจะไปไหม
ย
นี่ตัวนี้นะ
เออเอา
นู่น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 
ตอนนี้ส่งนักเรียนถึงหน้าโรงเรียนมัธยมวานอแล้วนะฮะ
ครับ อ่ะไป
มีอะไรกินเนาะดูดิเด็กนักเรียนเขาแวะซื้ออะไรกินก่อนเข้าโรงเรียนเนี่ย
ไปแล้วสองพี่น้องจะกินไหมนี่กินอยู่พี่กินอยู่
กินนะแวะแล้ว
เออน้องกินแล้วแต่พี่ไม่กิน
นะ
พี่ไปแล้วนะพี่
พี่หมิวไปแล้วเหรอ
อ้าวพี่หมิวไปแล้ว
น้ำมนต์แวะซื้อข้าวหอสลาย
แต่ ใช่แต่น้องแวะกินอยู่เนี่ยน้องนะ
นี่น้ำมนต์ซื้อข้าวหอสลายญี่ปุ่น
อ่า
มีไส้ปูอัดเอาอย่าบังสิ เอ้าไอ้นี่บัง
<laughs> อะไรแล้วแล้วหันมาดูเราด้วยนะ
เออ มีขนาดมาดูด้วย
เออหันมาดูเราด้วยอ่า อืม
ซื้ออะไรอีกนะยะ
อืม พี่หมิวไม่กินอะไรเลยใช่ไหมน่ะนะไปแล้วนะพี่หมิวนะ
ฮะ
น้องนะซื้อ
ขายของหน้าโรงเรียนก็น่าจะสนุกดีนะ
เออน่าจะขายดีนะ
เออขายดีนะ
เออ ค่อยบอกว่าถ้าเราไม่มี YouTube ถ้าช่องมันปิดอะไรมันปิดเมื่อวานนะคิดหนักมากเลยนะเสือเพราะว่าตั้งหลายคลิป
ทำไม ก็เลยเครียดเหรอ
เลยเครียด ก็เลยบอกว่าถ้าคิดในใจนะคิดมาตาอ่านั่งรถตู้มากับกับป้ากับน้ามือนั่นแหละกับ
โอ้เริ่มเห็นแดงเมื่อวานเหรอ
อ่าใช่เริ่มเห็นแดงเมื่อวานแล้วก็เลยย่าก็เลยคิดว่าอ่าถ้าย่าไม่มีช่องแล้วใช่ไหม
อืม
แล้วย่าก็จะไปเป็นแม่ค้านี่แหละ
แม่ค้าอะไร
แม่ค้าไม่รู้สิว่าขายอะไรก็หาดูว่าเราจะเป็นแม่ค้าอะไรก็คือทางหนึ่งแหละก็แค่แม่ค้านี่แหละเพราะว่าเราไม่มีวุฒิไม่มีอะไร
ไม่เริ่มต้นใหม่เหรอ
ฮะ
ไม่เริ่มนับหนึ่งใหม่เหรอ
รับหนึ่งใหม่มันไม่ได้หรอกย่าคิดว่าไม่ได้
หมดไฟแล้วใช่ไหม
หมดไฟแล้วมันมันเผื่อจะสร้างรายได้เผื่อจะทำอะไรมันไม่ไม่ไม่ได้มันไม่เหมือนเมื่อก่อน
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ อืม
มันยากมากก็เลยเนี่ยอาชีพใหม่ย่าก็คงจะเป็นแม่ค้า
อืม อืม
อ่ะไป
ไปไหนก่อน
ฮะเอาย่าลงแล้วเมื่อกี้โอ๊ย
ไปไหนก่อน ไปไหนก่อน
ไปตลาดซื้อปลาดุก ป้าบอกว่าให้ซื้อปลาดุก
อ๋อ
แกงใส่ผักชีพอดีเอาผักชีมาจากบ้านน้องปุ๊
อ๋อ
เมื่อวานก็จะซื้อปลาดุกไปแกงใส่แล้วก็ ซื้อปลา
ปลาดุกสดหรือปลาดุกย่าง
ปลาดุกสดที่เขาที่เขาทำเป็นตอนๆมา
อ๋อ อ๋ออ๋อที่เขาแล่ไว้แล้ว
ใช่ที่เขาแล่ไว้แล้วแล้วก็ ซื้อ ปลาซื้อไก่ให้ป้าดาป้าดาฝากซื้อไก่อยู่ที่ไหนนะไทยฟู้ดเหรอ
อืมทางเงินทางทองอ่ะ ไทยฟู้ด
อ่านั่นแหละ
อืม
แล้วก็ ซื้ออะไรอีก
ไปธนาคาร
ซื้อพริกเอออย่าให้ย่าลืมพริกนะ
ซื้อพริก
ใช่พริกไม่มีที่ครัวไม่มีพริก ซื้อพริกแค่นี้แหละ
เสือต้องไปธนาคารนะอย่าลืมเตือนเด้อ
อ่าไปธนาคาร
เอาเงินไปฝาก
ฮะ
เอาเงินจากออมสินสองหมื่นกว่าไปฝาก
เหรอ
เอาไปเข้าธนาคาร
โอ้
ปีนี้จะเก็บเงินสร้างบ้าน
เหรอ
อืม
อ่า
คือความโชคดีคือตอนเนี้ย
อ่าอ่า
ลูกสาวเราจบได้งานทำเป็นงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
อ่าอ่า
อ่า แล้วก็
เออ
ไอ้รถงวดรถเนี่ย ที่ลูกสาวใช้อยู่ที่เราผ่อนอยู่ตอนเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย
อ๋อ
อ่า ที่เราจะต้องส่งค่างวด
อ๋อ
ต่อไปพ่อลูกสองคนก็
เก็บเงิน
จะเก็บเงินสร้างบ้าน
สร้างบ้านโอ้ดีใจด้วยดีใจด้วยเสือ
ครับ ก็จะทำเป็นบ้านชั้นเดียวสามห้องนอนที่คุยกันไว้กับพ่อกับแม่นะ
อ๋อ
พ่อแม่ห้องหนึ่ง
อ่า
เสือห้องหนึ่ง ลูกสาวห้องหนึ่ง
อ๋อดีแล้วแหละ
อ่า ส่วนบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ที่บ้านตอนนี้คือบ้านน้องสาว เออหลายท่านที่เคยดูในคลิปได้ได้ดูไลฟ์สดช่องยายสมองก็จะว่าโอ้บ้านเสือหลังใหญ่โตคือบ้านของน้องสาว
อ๋อที่บ้านหลังใหญ่ อ๋อบ้านของน้องสาว
อืม ใช่ น้องสาวเขาร่ำรวยจากการค้าขายตั้งแต่สมัยอยู่ชลบุรีเขาก็มาปลูกไว้นานแล้ว
อ๋อ
แต่เขาเพิ่งมาอยู่ได้ห้าปี
นี่แหละเขายังคิดว่าเขาจะเป็นแม่ค้าแหละเพราะแม่ค้า
อืม
เดียวเท่านั้นเพราะว่าเราไม่มีความรู้ไม่มีอะไร
ครับ
ก็จะพาลูกทำนี่แหละทำแม่ค้าแม่ขายนี่แหละ
อืม อ่ะ ไปต่อที่ตลาด
อ่ะ
ตอนนี้ก็มาถึงตลาดวานอนนิวาสนะฮะ ย่าก็จะ มาเลือกผลไม้นะครับ ไหนเลือกร้านไหน
ร้านนี้ก็ได้ ร้านนี้ก็ได้ไม่ได้เอาเยอะ
ชมพู่คุณผู้ชม ลูกโตมาก นี่น่าจะเป็นพันธุ์ไทยนะฮะ แต่องุ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็มาจากจีนทั้งนั้นนะครับ นี่ แอปเปิลก็ใช่ อืม ส้มนี่ก็ใช่ แต่นี่ส้มไทยนะฮะ สามโลร้อยโอ้ส้มสวยนะ โอ้โลละหกสิบลูกมาเริ่มเลย
นะ
สายน้ำผึ้ง
เอาเอานี่เหรอ เสือ
หืม
เอาส้มไปเยอะๆเอาเนาะ
โอ้ยหนาว ค่อยหนาวนี่ค่อยใส่เสื้อตัวเดียวเนี่ย <coughs> ย่าไม่เอาสามโลเลยอ่ะ เออมันสามโลร้อยไงมันเก็บได้นานอยู่แล้วส้มอ่ะ
สามโลถึงกับบลูกซ้ำนี่ นะ
ภาษาภูไทยเรียกฝรั่งว่า
มักซิดา
บักสีดา
มะซิดา
ได้อยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้เลือกดีๆ
ไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่
ฝรั่งค่ะซิดาจะสามหน่วย
เดี๋ยวซื้อไปซื้อโจ๊กก่อน ปลาดุกตัวโตโต โอ้นี่ปลาอะไรตัวใหญ่จัง ปลา ปลานิลตัวละสองโลก็มี นี่คุณผู้ชม ปุ๊ด โอ้ยถ่ายนานไม่ได้ เอ ไอ มันกลัว เอ ไอ มันตกใจ อ๋อผักกาดหอมสวยมาก
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ยังบริกรกัน
สัมภาษณ์แม่ค้าก่อนเลยทำไมตอนนี้พริกแพงมาก
โอ้แม่ค้าก็ ไม่รู้จะว่ายังไงก็ไปซื้อต่อเข้ามาเขาส่งให้โลละ
อืมมันมัน
ช่วงช่วงเมื่อกี้เนี่ยเขาส่งให้สองร้อยยี่สิบ
อ่ะ ป๊อด
จาก
อ้าวได้ของขวัญปีใหม่
ขอบคุณค่ะ
จ้าเอาเอา
ให้รับมานี่คือโลละสองร้อยยี่สิบแล้ว
ค่ะ
โอ
พริกมันขาดต้ลาดเนาะ
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่มันของนอกไม่เข้า มันมีแต่ของไทย
อ๋อ
อ๋อช่วงช่วงนี้มีแต่ของไทยอ๋อไม่มี
อ๋อ
ไทย
จากตลาดจีนมา
ตลาดจีนมันเขาไม่ให้เข้าไง
อืม
มันก็เลยมีแต่ตลาดไทยมันก็เลยแพง
อื
มันก็เลยน้อย
ม
จ้ะ อันมีแต่อันนี้บอกแม่
เอาเอาเอาจ้า ผักเอาอะไรอีกเนาะ
นะเอาไหมวันละสิบบาทเลย
อ่า ไม่มีไหมไม่มีเนาะไม่มีอันนี้ทำเขาไม่มีแผนทำ
ผักไม่มีเนาะ
ป้าไทยบ้านจะทำอะไรเนาะป้าไทยบ้าน
คิดดูนะคุณผู้ชมดูนี่เห็นไหม
เราต้องไม่กินเผ็ดแล้ว
อืม อันนี้ชุดส้มตำนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หรือว่าเราจะซื้อพริกพริกแห้งหมอมันจะไม่แพง
เมื่อก่อนตอนนี้สิบบาทแต่ตอนนี้ก็จะเป็นยี่สิบคือเป็นช่วงที่พริกแพงมากๆนะครับ
อ่ะเอาอันนี้แหละเอาสองอันนี่แหละ
พริกแห้งด้วยเหรอ
อ่า
กินพริกแห้งแทน
เออพริกแห้งกับพริกสด
พริกแห้ง
<laughs>
พริกแห้งเนี่ยเผ็ดมากเลยนะ
ชดเชย อืม
เมื่อวานไปซื้อตำส้มของเขาใส่พริกแห้งสองลูกโอ้ยกินก็ไม่ได้มัน
อ่านั่นแหละ
อื
แห้งเราไปกิน
ที่มาซื้อผักร้านนี้นะคุณป้าเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะครับ อ่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากชมคลิปที่หนึ่งย้อนหลังให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้พี่เสืออาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะเนื่องจากว่า ด้วยสุขภาพเนาะนะฮะ ไอเจ็บคอเป็นหวัดน้ำมูกไหลทุกอย่างมันประดังประเดเข้ามาเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ